ฮะ
ระลึกคุณของหลวงพ่อปัญญาเจ้าค่ะวันนี้ครบ1 ปีพอดีเจ้าค่ะ
ปัญญา
พ่อปัญญาเจ้าค่ะ
เดี๋ยววันนี้เหรอที่วันที่ 18
เจ้าค่ะ 18 สิงหาเจ้าค่ะ
อ๋อ18 สิงหา
ระลึกคุณท่านเจ้าค่ะ
เราจำไม่ได้ละ แต่ตอนนั้นเราดูเราไปกรุงเทพวันหนึ่ง
กรุงเทพเช้า
นะ
มากรุงเทพเช้าวันที่18เอ้ยหลวงตาไป17
รู้ว่าเราไปกรุงเทพวันที่27ท่านก็เสียวันที่18แต่เราสั่งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก่อนเราจะไปเพราะธุระของเราจำเป็นที่ต้องไป เลยต้องสั่งอะไรให้เรียบร้อยไว้หมดทุกอย่างเลย พอออกเดินทางวันนี้วันหลังท่านปัญญาก็เสียก็จัดการเลยตามที่สั่งเรียบร้อยแล้ว พอดูอาการนี่บอกแล้วว่าไม่นานนะนี่แล้วควรเต็มที่แล้วเราบอกแต่ ธุระเราจำเป็นเราจะต้องไปแล้วว่าทำไมงั้นเราจะต้องรอก่อนว่านี่รอไม่ได้แล้วว่า แล้วไอ้วันนี้วันหลังท่านปัญญาก็เสียนะจำได้ ไปกรุงเทพมันธุระอะไรจำเป็นอะไรนะ นี่จำเป็นนะ อะไร
วันนี้วัน
ฮะ
ขอบหลวงพ่อปัญญา1 ปีมรณภาพ
ไหนว่าไง
วันนี้
เออ
แล้วก็หนูกับ
หลวงพ่อปัญญาเหรอ
เรายังไม่รู้เรื่อง นี่
วัน
พูดอะไรยังไม่รู้เรื่องว่าจะลากับอินโดนีเซียอย่างนั้นเหรอ ก็มันพูดไม่รู้เรื่องมันต้องถามกันสิ จะกลับวันไหนล่ะ มันต้องอย่างนั้นสิ เอาพูดไป
วันนี้วันขอบหลวงพ่อปัญญามรณภาพ
วันครบรอบหลวงพ่อปัญญามรณภาพครับ
1 ปี
แล้ว
แล้วก็หนูกับเพื่อนเพื่อนทำบุญหลวงตา สองเช็ค 20,000 แล้วก็เงิน 5,000เจ้าค่ะ
หลวงพ่อ วันนี้วันที่ 18
ทำบุญกับหลวงตาเช็ค 20,000 เงินสด 5,000 ครับ
โอ้ ก็หลวงตาไม่ได้ตายนี่นะ ว่ามือท่านปัญญาตายเหรอ
ครับ
เอาละท่านปัญญาตายหลวงตาก็เอาข้ากุศลาเสียก็เลย เอาละพอใจพอใจ
หนูจะ ลุงได้เจ้าค่ะหนูจะพูดอย่างนี้
ฮะ ไหนว่าไง
หนูขอบคุณลุงตามากๆเพราะลุงตาอนุญาตพวกอินโดปฏิบัติธรรมที่นี่เจ้าค่ะ
ขอบคุณหลวงตามากๆที่ให้ อินโดมาปฏิบัติธรรมะครับ
ให้ภาวนานะอยากให้ขอบคุณมาก มันนอนไปขอสูงยังไม่ได้นะ เข้าใจ เราจะเอาไม้เดียวตามนั้นไปขอบคุณ เหมือนยังขอบคุณไอ้ยองไง
อินโดได้ภาวนาไปได้
ขอบคุณตั้งแต่วันนั้นไอ้หยองกลัวเราตลอดเลย ไอ้ยังก็เสี่ยวนี่นะจะเป็นเสี่ยวไป ก็เสี่ยวนี่นะ ดู ไอ้ดูข้าเขาเห่ามันเป็นนิสัยไอ้หยองเนี่ย พอเราเดินเข้าไปครัวจนมากนะจะไปตอนบ่ายๆอย่างที่เคยเห็นแหละ ไปดูนั่นดูนี่นะแล้วไปที่ไรแล้วไอ้หยองวิ่งมาแล้ว ง่าเห่า เห่าร้องง่าร้องง่ามือไงนะ บ้านไหนก็เห่าเราก็เฉย เพื่อให้ตายใจซะ เอาเห่าเห่าเลยไปเห่าแบบตายใจแบบเซ่อเซ่อว่ามา มันเราจะเอาเราถือไม่ไปด้วยแค่ ถือไม่เห็นถือไว้ วันนี้จะเอาไอ้หยองมา มันมาเพราะว่าเห็นก็วิ่งมาต้อนรับ มาเห่า ก็ง่าก็อย่างนี้เห่าใกล้ๆเดียวแล้วง่าก็เห่ามันก็พอดี ก็ใส่เปี้ยเปี้ย กั้งแต่ว่านั่งกลัวใหญ่นะนุ่นเห่าใกล้ๆถึงกระราวไม่กล้าออกมาอีกเลยคือพอมองเห็นว่าปั๊บเห่าแล้วกันนะ ไอ้หยอง เมื่อวานก็ไปสังคม อำเภอสังคม คือว่านี่ก็แย่งแข่งกันยามกัน เราตั้งหน้าของไปส่งไม่ลงรถนะ จอดรถปั๊บ ให้เขาเอาขนของลงแล้วกลับเลย เลย ไปว่าหินหมักแป้งไป ก็30 กิโลหรือยังไงนะ ทางนั้นเขาก็เคย มาเอาจากนี้เสมอ มาจากโกดังเราเมื่อวานก็5 โรง วาง5 โรงพอดี อันนี้เป็นประจำประจำ เมื่อเดือนเมื่อวานกับคุณ พระโคก็มา ที่เรายังจะไป กราบธรรมะท่านอยู่เรายังไม่ไป ถ้ามาวางก็มาขอเงินแล้ว เราก็ให้ไป สักกี่แสนนะ หรือเมื่อ มาตอนค่ำๆเมื่อวาน มาขอเงิน ซื้ออะไรก็อะไร เราก็เลยให้ มีคนมาขอคืออะไรเราให้ทุกที ที่นี่ท่านก็ จะคล้ายคลึงกับไอ้หยองเรา ก็มาขอ งั้นก็เราก็ให้ขอนี่เราก็ให้ ไปขอมาก็เวียนใกล้ก็มาใกล้ก็มาที่ ท่านก็ไม่คือว่าไม่เดียวติดมือนี่พอใกล้ก็มาใกล้มากินปุ๊บเดียวนั่นเหมือนไอ้หยองเรา มันต้องหลายสำคัญคมด้วยไม่ใช่เยอะ คมเดียวสันเดียวไม่เอา ต้องหลายสันพันคม อะไรบ้างก็อะไรบ้างก็หลายแสน ไม่ถึงล้านอ่ะหลายแสนอยู่ เราให้แล้ว เรียกมาเมื่อไหร่มาเมื่อวาน มาเมื่อไหร่ นั่นคือมันเคยไปแล้วยังไม่ถามได้ใส่กันเมื่อเดินผ่านมานี่เห็นไฟอยู่นู้นคงเรียกมาแล้วเท่านั้นก็ <laughs> เคย มันเห็นแล้วมันก็เลยชินจะพอ ผ่านมาเนี่ยค่ำๆเห็น กลางคืนเนี่ย มาครัวเลยมองไปเห็นไฟ ก็ไม่ว่าคงหนูเรียกมาแล้วเท่านั้นละ <laughs> นี่จะมาเจอกันจึงถาม มันก็ดีนะถามนี่ ถ้าธรรมดาไม่ถามเลย <laughs> มันทิ้งกันจะพอแล้ว <laughs> ไม่ถามเลย วันนี้ยังดีนะยังถาม เรากำลังเร่งสอน เรื่องพระ ให้เข้มข้นทางด้านจิตตภาวนาให้มากนะว่าเราอยากให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นความเลิศเลอของพระพุทธเจ้า ความสัมผัสธรรมภายในใจจากการภาวนา การภาวนานี้ใกล้ชิดติดพันมากทีเดียว กับองค์ศาสดา หรืออย่างที่ว่าเราเรียนในตำราอ่านไปอ่านไปตั้งแต่บาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีนิพพานมีเรื่อยไป นี่เราเอาย่นเอาสุดท้ายเลยว่า อ่านไปเรียนไปถึงนิพพาน นิพพานมีจริงเหรอนั่น เห็นไหมล่ะ นิพพานมีจริงเหรอ เมื่อหัวใจมันมืดมันบอด นิพพานเป็นความของผู้สิ้นกิเลสเพราะนั้นมันจึงต่อสู้กัน นิพพานมีจริงเหรอที่จึงมารับกันตอนนี้ที่ว่า เวลาความเพียรมันเร่งมันถึงจุดของมันมันจะหมุนเข้าหา นิพพานอะไรก็แล้วแต่เถอะ ตอนเรียนว่านิพพานมีจริงเหรอ ความมาปฏิบัตินี่จิตมันหมุนเข้าหมุนเข้าจากการบำเพ็ญของเราไม่หยุดไม่ถอย เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนี่สมควรที่มันจะหมุนติ้วมันก็หมุนอะไรทีนี้ หมุนติ้วติ้วถึงขนาดไม่หลับไม่นอนทั้งวันทั้งคืนต้องจะบังคับเอาไว้ ความเพียรกล้าท่านเรียกว่าความเพียรกล้า มันจะที่นี่คำแต่ที่เรียนอยู่นั่นว่านิพพานมี หรือไม่มีนากับจิตที่สัมผัสกันกับธรรมเพื่อนิพพานมันเกี่ยวโยงมาถึงกันไง ที่นี่เวลาความเพียรขนาดนี้แบบนี้มันเร่งนี่นิพพานมันอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมอยู่ชั่วเอื้อมอย่างนั้นนะ เลยลืมถามไปว่านิพพานมีหรือไม่มีนะเห็นไหมล่ะพุ่งพุ่งแล้วผึ่งเลยนิพพานมีหรือไม่มีนั่น เท่านั้นแหละ หายสงสัยเลย อันนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมคือความดูดดื่มความพุ่งของจิตที่จะให้หลุดพ้นหลุดพ้นคือนิพพานนั่นแหละความหลุดพ้น มันก็พุ่งพุ่งเลย เวลามันจิตมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่ได้ถามหานิพพานมีหรือไม่มีนะไม่มีเลยไม่ถาม เวลาเรียนมันเป็นอย่างนั้นเวลาปฏิบัติ เข้าได้เข้าเข็มเข้าไปแล้ว นิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมแล้วก็พุ่งเลยอันนี้เรื่องนิพพาน ว่ามีไม่มีนะหมดปัญหานั่นมันเป็นอย่างนั้นแหละ พอเราเห็นองค์ศาสดาเห็นพระพุทธเจ้าเรามันเอาเรื่องความเพียรเข้าไป ทำกับพันทำกับใจสัมผัสกันเข้ากันโดยลำดับจากการประกอบความเพียรนี้พระพุทธเจ้าจะค่อยใกล้ชิดเข้ามาใกล้ชิดเข้ามามันเกี่ยวโยงถึงกัน มันดึงดูดถึงกันนะ พวกตาบอดชาวพุทธเราเนี่ย พูดแล้วมันโมโหนะไม่ใช่อวดดีอวดดีต่อผู้ใดนะ คือแต่ก่อนมันก็เป็นแบบเดียวกันไม่ว่าท่านว่าเราแล้วจะว่าไปว่าให้ใครก็ว่าให้เรามีคนหนึ่งนะ แต่เวลามันหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปมันก็เป็นอย่างนี้ ตามธรรมพระพุทธเจ้าที่สอนไว้แล้วนะ พอสอนท่านสอนว่ายังไงมันจับจิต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 เข้าไปก็ใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าผ่านเห็นไหมที่นี่เลยกลายเป็นนิพพาน อยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมตลอดไปเลยถึงเข้าถึงนั่นแล้วไม่ถามหาพระพุทธเจ้าเลย ถามหาอะไร ท่านแสดงไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ธรรมกับตถาคตเป็นอันเดียวกัน ตรงนี้ว่าจะว่าเขาจะว่าบ้าก็ตาม แล้วมันจวนจะตายแล้วเนี่ย มันพูดออกมาด้วยความเมตตาสงสารอย่างนั้น เรื่องที่ว่าโอ้โลเอียดเนี่ยมัน โอ้ยมันเป็นคนละโลกไปเลยมันไม่เข้ากันไม่ได้เลยนะ ที่จะโอ้ว่าอวด เนี่ยมันเข้ากันไม่ได้เลยอำนาจของความเมตตาสงสารทับแหลกหมดเลย ที่ว่าโมโหนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องความสงสารนั่นเองจะไม่ใช่โมโหอยาก ขยี้ขยำ มาลาบมาก้อยอะไรนี่ มันโมโหมันนอนหลับตาอยู่ไงนี่วะ มรรคผลนิพพานอยู่กับหัวใจนอนเฝ้ากันอยู่หาอะไร ให้กิเลสมันเป็นซึ่งเป็นเหมือนมูดเหมือนภูตขยี้ขยำทั้งวันทั้งคืน หมดค่าหมดราคาตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายหมดคนคนนี้ เกิดมาพบนี่หมดเรียกว่าไม่มีค่าอะไรเลย ไม่ได้สร้างคุณงามความดี เป็นสัตว์ไปเลย นี่ชาตินี้ก็ตายผ่านไปแล้วเอาเกิดอีกมันก็บวชค่าอยู่เหมือนเก่าถ้าจิตเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดก็เป็นอย่างนี้ตั้งกับตั้งกรรมแล้วมาตายกองกันศพเจ้าของกับศพเจ้าของตายกองกัน ศพเจ้าของไม่ใช่ศพชนิดเก่านะ ศพนี้เป็นคนศพหน้าเป็นควายศพนั้นเป็นเปรตศพนั้นเป็นผีศพนั้นเป็นนรกอเวจีมันสับมันเปลี่ยนไปในใจดวงเดียวกันนี่นะ มันแล้วเหล่านี้มันมีค่าไหมล่ะพี่นายเลย เวลาปฏิบัติธรรมเขานี่มันสดๆร้อนๆนะ เพราะฉะนั้นจึงว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตพระตถาคตอยู่กับธรรมธรรมอยู่กับหัวใจเนี่ยติดกันตรงนี้ จะมองดูพระเจ้าอย่ามองดูที่ไหนให้มองดูสายทางที่ประกาศไว้แล้วนั่นคือองค์ศาสดา ศาสดาของเราทั้งหลายแทนพระพุทธเจ้านะธรรมและวินัยนั่นท่านสอนพระนะ พระนี่เป็นแนวหน้าจะออกรบสงครามคือกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปเอานิพพานมาครองพูดง่ายๆว่า อันนี้บอกว่าภิกษุทั้งหลายนะหรือเธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั่นแหละ ที่เรา จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตนั่น เมื่อเราผ่านไปแล้วฟังนะเพราะฉะนั้นจึงให้ยึดหลักธรรมหลักวินัยให้ดีพระ ที่จะเข้าช่อง เข้าด้ายเข้าเข็ม เป็นแนวหน้าถ้าตายก็ตายก่อนใคร ถึงก็ถึงก่อนใครนั่น นี่แหละให้ท่านให้ยึดอันนี้ใครเป็นผู้รักธรรมและวินัยผู้นั้นเป็นผู้ติดตามศาสดาตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดเวลาผู้ใดล่วงเกินฝ่าฝืนธรรมวินัยหิริโอตตัปปะไม่มีผู้นั้นเป็นคนอนาถา หาที่พึ่งที่เกาะที่ยึดไม่ได้เลย หมดที่พึ่งก็คนผู้ข้ามเกินหลักธรรมวินัยนั่นแหละมันใครมันมาถ่ายภาพอยู่นี่นะมันไอ้หลังเหลือก็ไอ้หลังไม่เป็นไรลดลง ถ้าเป็นไทยฟาดนะนี่ไอ้หลังไม่เป็นไรละไม่เป็นไรไอ้หลังไม่เป็นไร ถ้าเป็นคนไทยเอาน้ำอยู่จะขึงจะเกียมแล้วนะเตรียมจะเหนียวไกลแล้วนะพอเห็นว่าไอ้หลังไอ้หลังแล้วไม่เป็นไร เนี่ยมันต่างกันเข้าใจไหมล่ะเขาก็ทำภาษาตามภาษาของเขาจะได้อะไร ไอ้หลังก็ไปหยองกันเหมือนกัน แล้วจะไปอะไรเขา นี่มันอะไรทำของเราเลยล้มไปแล้ว ไอ้หลังมาทำไอ้ล้มเราก็ยังไม่เป็นไรไอ้หลัง นี่ละ วินัยนี่บังคับสองฝากทาง ความผิด คือข้ามปั้มมีผิดแล้วนะผิดแล้วลงเหวลงบ่อไม่มีหวังนิพพาน มรรคผลนิพพานไม่มีหวังสำหรับพระเพราะท่านทำทางให้เฉพาะนะ พระให้ก้าวตามนี้แล้วจะพุ่งถึงเลยนั่น ไม่เป็นน้ำไหลบ่าที่ไหนที่ไหน เหมือนโลกทั่วๆไปนี่เป็นเพศของพระเป็นผู้เข้าช่องแล้วช่องที่จะลบที่จะเอาชัยชนะ อย่าหนีจากช่องคืออย่าข้ามเกินช่องพระวินัยอย่าข้ามธรรมเอาก้าวเดิน ธรรมคือสติธรรมปัญญาธรรมวิริยธรรม แล้ว ความอดทนความอุตสาห์พยายามหนักเอาเบาสู้ตามนี้เราดำเนินยังไงเอาสติติดแนบติดแนบ นี่เรียกว่าธรรมมาแปลนี้พระวินัยไม่ไปแตะ ไม่ข้ามไปเกินหิริโอตตัปปะสะดุ้งกลัวตลอดนี่แหละจะพุ่งถึง ถ้าผู้ปฏิบัติตามนี้อยู่แล้ว เหมือนตามเสด็จพระเจ้าทุกฝีก้าวเลย นี่ศาสดาของเราทั้งหลายคือธรรมคือวินัยผู้ใดมีธรรมมีวินัยดีผู้นั้นมีศาสดาติดตัวไปพ้นได้เลย นั่นท่านสอนไว้แล้ว สอนพระอานนท์ที่มีความเศร้าโศกเสียใจนั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าปลงพระชน พระอานนท์เกิดความเดือดร้อนมากร้องห่มร้องไห้แล้วก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ขออาราธนา ทูลอาราธนาให้อยู่เป็นเวลานาน ตั้งกับตั้งกันอายุ ท่านจึงว่าอานนท์จะมาหวังอะไรกับเราอีกนั่นเห็นไหมล่ะขู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องธรรมเรื่องวินัยเราสอนหมดแล้วทุกอย่างนั่น แล้วจะมาหวังอะไรกับเราซึ่งมันเหลือแต่ร่างเท่านั้นร่างคนร่างสัตว์ ก็ร่างกายเหมือนกันร่างศาสดาก็ร่างกายแล้วจะมาหวังอะไรกับ สิ่งเหล่านี้ล่ะมันว่า สิ่งที่เป็นสาระเราสอนไว้หมดแล้วธรรมวินัย สอนไว้สมบูรณ์แล้ว นั่นแหละศาสดาของเธอทั้งหลายนั่น แล้วท่านจึงที่บอกว่าธรรมและวินัยนั่นแหละ จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนตถาคตนะ เมื่อเราผ่านไปแล้วเป็นสวากธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วทั้งนั้นนั่นเนี่ยไม่ผิดนะ ผู้ใดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้นั้นแลเราจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้บูชาตถาคตนั่นท่านก็บอกไว้แล้ว ก้าวเดินตามนั้นตามนั้นก็เป็นไปตามนั้นตามนั้น เพราะงั้นศาสนาจึงเรียกว่าศาสดาองค์เอกไม่มีใครเสมอไม่มีใครเทียมสองเลยแหละไม่มี แน่นอนแน่นอนไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดแบบเดียวกันหมดเลย ศาสนาพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีแถวมีแนวมีหลักมีเกณฑ์ ไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าจับได้ตาสีสาก็เข้ามาเป็นเจ้าของศาสนาเป็นศาสดา ศาสนานั้นๆมีแต่เจ้า ของซึ่งเป็นคลังกิเลสทั้งนั้นสอนก็ออกจากกิเลส นี่แหละไปสอนโลกโลกยึดก็ยึดเป็นตามแถวแนวของกิเลส เพราะผู้สอนเป็นคลังกิเลสผู้เป็นศาสดาเป็นคลังกิเลส สอนออกไปลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเรานับถือก็ คว้าเอาคลังกิเลสนี่เผากันไปเรื่อยๆเรื่อยกิ่งก้านสาขาดอกไปของศาสนาคือคำสอนของกิเลส ออกพังกันไปเรื่อยๆเรื่อย แล้วมรรคผลนิพพานไม่มีทาง เพราะทางนี้เป็นทางกิเลสจะพาโลกให้โลกจม ลืมเนื้อลืมตัว ทางของศาสดานี้ไม่เอียงไม่เอียงโกงแน่วเลย จึงเรียกว่าสวากขาตธรรม จิตใจบริสุทธิ์แล้วจึงมาสอนโลกแจ้งกระจ่างไปหมดอะไรผิดได้ถูก รู้หมดเพราะงั้นจึงสอนตั้งแต่ที่ถูกต้องผิดก็บอกให้ละให้ถอนถูกก็บอกให้บำเพ็ญนะ เรียกว่าสวากขาตธรรมติดตรัสไว้ชอบแล้วแล้วก็สวดกันทุกวันทุกวันไม่ใช่หรือสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วหรือชอบแล้วนะ เรียกว่าสวากขาโตเลยนี่สวากขาตธรรมเอาย่อๆเลยตรัสไว้ชอบแล้ว ผิดที่ตรงไหนอ่ะ เป็นแถวเป็นแนวกันมาถึงจะตัวเท่าหนูมันเป็นได้นี่มันรู้บอกว่าให้รู้ไงเพราะฉะนั้นพูดเหล่านี้พูดมาอย่างยันตัวเลยไม่เอาใครมาเป็นพยานพระพุทธเจ้าที่มานี่เป็นแถวเป็นแนวเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาตลอดตั้งแต่ อดีตมาถึงปัจจุบันแล้วจะเป็นแถวไปตลอดถึงอนาคต เช่น อนาคตตะวงเป็นต้น พระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ข้างหน้ามีจำนวนมากทีเดียวแต่ท่านบอกไว้เป็นระยะระยะพระองค์นี้มาตรัสรู้นี้แล้วก็ทำนายบอกไว้ อย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็ทรงทำนายไว้เรียบร้อยแล้ว พระพุทธเจ้าท่านบอกย่อๆไว้ว่าอนาคตวงศ์10 องค์เนี่ยท่านก็บอกทรงพระนามว่าอย่างนั้นอย่างนั้นองค์หนึ่งองค์สององค์สามทรงพระนามว่าอย่างนั้นท่านบำเพ็ญบารมีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นบอกไว้หมด บอกไว้แล้วชัดเจน ในระยะนี้ก็มีพระอริยเมตไตร เป็นองค์สุดท้ายในภัทรกัปนี้นี่ จากนี้ไปก็จะเป็นอนาคตวงศ์ตั้ง10 องค์ เรียงลำดับลำดาไปจะเป็นผู้เจ้าสืบต่อกันไปด้วยพยานอย่างทราบความแน่นอนของ โพธิสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้นะ ที่จะมาตรัสรู้ ท่านไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้านี่นะ ท่านเป็นแถวเป็นแนวนี่องค์นั้นมาตรัสรู้อย่างพระอริยเมตไตรมาตรัสรู้ผ่านไปแล้วก็จะทรงทำนายไปอีกด้วยพยานอย่างทราบเรียบร้อยแล้ว จึงว่ามาเป็นแถวเป็นแนวเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ไม่มีคว้าได้คว้าเอาลูกใครก็ตามผัวใครก็ตามเมียใครก็ตามเอามาเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียของตนหมดมันก็เลวยิ่งกว่าหมาที่คนนั้น เข้าใจไหมลูกใครผัวใครเมียใครต้องเป็นสมบัติของคนนั้นคนนั้นคนนั้น ศาสดาองค์เอกตรัสไว้ชอบทุกอย่าง ให้แยกแยะไปให้ถูกต้องทุกอย่างเป็นแถวเป็นแนวไปเลย มีหลักมีเกณฑ์ อย่างพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้ง่ายเหรือ ไม่ใช่อยู่คว้ามาเป็นศาสดาสอนโลกได้เหรอ พระพุทธเจ้าของเรานี่เรียกว่าน้อยที่สุด สั้นที่สุด ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเสียสงไขยแสนมหากัป นี่เป็นเรียกว่าเร็วที่สุดได้รวดเร็วและสั้นที่สุด โพธิสัตว์ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้ามี3ขั้น16อสงไขยก็มี แสนมหากัปติด8อสงไขยแสนมหากัปติดนี่สี่อสงไขยแสนมหากัปพระองค์ ก็ทรงแสดงไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราถาคตไม่มีวาสนากว้างขวางเหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นท่านก็บอกไว้ แล้วนั่นท่านว่าพระชนมายุก็ยืนนานเท่านั้นองค์นั้นเท่านั้นปีเท่านี้มีเป็นหมื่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 น จนเล่านี้แต่ละคนนี้80 ปีเท่านั้นท่านก็บอกว่าอย่างนี้นี่ ก็ยังมีอยู่นี้นะยังมีอีกองค์ละ50 ปีก็มีอยู่เราเห็นในตำราเรียบร้อยแล้วองค์พระพุทธเจ้าองค์50 ปีสิ้นพระชนก็มีอยู่นะ ก็นึกที่แรกนึกว่าเป็นเฉพาะพระพุทธเจ้าเรา80สิ้นพระชน มีอีก50ยังมีอยู่ กับพระองค์ได้แสดงไว้นะนอกจากนั้นเป็นหมื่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 นปีทั้งนั้นนะ ตามอำนาจวาสนาบารมีที่ทรงทำความตะเกียกตะกายมาหนักเบามากน้อยต่างกัน นี่ภูมิธรรมทั้งหลายที่จะคือรื้อขนสัตว์โลกก็มากได้มากมายต่างกัน ทางพระพุทธเจ้าของเราท่านก็ยอมรับตามนั่นแหละนะ ของเรานี่เพียง80เนี่ยก็บอกไว้แล้วว่า80 80พอ80ย่นเข้ามาเนี่ย เดือน3 เพ็ญ จากนี้เดือน3 เพ็ญถึงเดือน6 เพ็ญ เราจะตายพูดง่ายๆ ผิดไหมล่ะนั่น มาถึงเดือน3 เพ็ญ5 6 80 ปีแล้วมาย่นเข้ามานี้อีกเดือน3 เพ็ญพระปรงพระชนมายุ มาเดือน6 เพ็ญเป็นวันเราตาย ถึงเวลาแล้วก็เสด็จไปเลยไปตายเลยเห็นไหมล่ะ องค์อาจกล้าหาญชาญชัยเราจะเกินศาสดา ผู้สิ้นกิเลสแล้วล่ะ เรานี่พูดอะไรอะไรนี่นะ เวลานั้นจะตายนี่จะตายจะละสังขารมันไม่ละถ้าลมหายใจไม่ขาดพวกบ้า เข้าใจไหมมันก็ว่าไปอย่างนั้นนะถ้าลมหายใจไม่ขาดจ้างให้ละมันก็ไม่ละเข้าใจไหมแต่มันได้พูดก็เอาพวกบ้าพูดบ้าบอหลวงตาบัวนี่องค์หนึ่งละ เฮ้ยมันจวนตายนะมันยังไม่ตายมันก็จวนอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ใจว่าแล้วจะมีใครก็ต้องมีเราทุกคนหนึ่งเราก็จวนตายนะจวนตายเราจวนอะไรวันนี้กับวันหน้ามันก็ต่อกันอยู่เพราะลมหายใจยังมีอยู่ มันไม่ตายถ้าลมหายใจบอกแล้วไม่บอกมันก็ตายมันจะลมหายใจหมดแล้วไม่บอกมันก็ตายเข้าใจไหมแล้ววันนี้พูดมากอะไรนักละ เอาเพียงย่อๆตรงนี้ มันจำไม่ได้ละพูดไปแล้วก็จำไม่ได้ พูดไปเลยหายเงียบหายเงียบหายเงียบเลย คือไม่ได้พูดด้วยความจำมีอะไรขึ้นปัจจุบันปัจจุบันจบแล้วหายเงียบหายเงียบหายเงียบเทศมานี่สักนานเท่าไหร่ ได้55 56 ปีนี่แล้ว เริ่มเทศตั้งแต่นั่นแหละ93มา93เทศสอนพระสอนพระล้วนๆเลยล่ะ ระยะนั้นสอนพระล้วนๆอยู่ในป่าในเขา พระนี่นะโอ้จมูกหมาสู้ไม่ได้ เรานี่ก็เหมือนสัตว์ตัวหนึ่งไอ้ หมาตามล่าเข้าใจไหมไอ้เราก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งหมาตามล่าเราก็ตามหลบมิจะหลบเรื่อยไปอยู่ที่ไหนอย่างนานไม่เลย12 อาทิตย์นะ คือหลบเรื่อยไม่งั้นไม่ได้ หมู่เพื่อนก็ตามเกาะเราก็หลบหลีกเพื่อความสะดวกสบายของเราแม้ภาระจะหมดแล้วก็ตามความสะดวกสบายในธาตุนะ ระหว่างขันธ์กับจิตด้วยกันอยู่ด้วยกันนี้สะดวกสบายยังไงอยู่คนเดียวอยู่ที่สงัดสะดวกสบายมากแน่ มันก็รู้อยู่อายุเยี่ยอายุเยี่ยมันสะดวกอะไรนั่น สุดท้ายมันก็ตามจนได้นะ ตัวนั้นไปนั่นตัวนี้ไปนี่สืบกินหากันที่เลย <laughs> ถึงตัวจนได้นะเลยได้มาสั่งสอนตั้งแต่นั้นมาเรื่อยมาจากนั้นมันก็ออกสนามเห็นไหมล่ะ กว้างออกมากว้างมาจนกระทั่งออกช่วยชาติธรรมะนี่ก็เป็นไปอย่างที่ว่านี่แหละ เทศมากี่ปีแล้วล่ะที่ออกสนามนี่7 ปีนี่หยุดที่ไหนเทศ จะกี่กันล่ะตั้งแต่ 93มาจนกระทั่ง41 ปี ออกช่วยชาตินานเท่าไหร่ล่ะ ถ้ามันจะหมดก็หมดไปแล้วทำแต่นี่ก็ทำก็อยู่กับลมหายใจหายลมหายใจยังมีอยู่เอากันเรื่อยไปอย่างนั้นแหละ เมื่อละ2:35 เตรียมจะไปละวันนี้ก็ส่งอาหารโรงพยาบาลแล้ว
วันนี้ทองคำก็ไม่มีครับผม
ฮะ
ทองคำไม่มีครับ
ไม่มีก็ช่างเถอะวันหน้าคอยอยู่เนี่ยยังไงต้องเอาให้ได้ เข้าใจไหมอ่ะ วันหน้าคอยอยู่แล้วยังไงต้องเอาดีใจไว้เพื่อวันพรุ่งนี้ยังไงต้องเอากันแน่ๆวันพรุ่งนี้เข้าใจไหม แล้วพอ
ทอง 1 บาทครับ
ฮะ ฮะ
ถวายทอง 1 บาทครับ
มาจากภูเก็ตครับ
ภูเก็ตเหรอ
ครับเป็นผู้
ทองคำ1 บาท
ข้ามหนึ่งบาท
การ
ที่ภูเก็ตนะฮะ
ถวาย 1 บาทครับ
เอาพอใจพอใจ นั่นเห็นไหมล่ะ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมได้หรือไม่ได้ เรายังไม่เสกคาถาด้วย เราเรียกว่าวันพรุ่งนี้เราถึงจะเสกวันนี้มาก่อนแล้ววันพรุ่งนี้อาจไม่เสกก็ได้ <laughs> ไปละ ได้มาทุกวันทุกวัน อย่างนี้ก็160ฮะ
162
162
162ครับผม
นั่นเนี่ยประเภท ทองคำน้ำไหลซึมถึง162 กิโลแล้วเห็นไหมล่ะ ถ้าไม่พูดนี้แล้ว102ไม่มีเลย ก็11 ตัน 37 กิโลเท่านั้น ขาดสะบั้นไปเลยมันนี่มีเงื่อนสืบกันอยู่ต่อกันอยู่ ประเภทน้ำไหลซึมก็ค่อยไหลอย่างนั้นเลย ไปละเลิกกันแล้วถึงนะเลิกแล้วเลิกแล้วเสร็จแสงมาเสร็จแล้วเราก็จะไป